ก็อันนี้แกงเขียวหวาน ไก่ค่ะ จะกินกับขนมจีนนะคะ มีอ่าเลือดไก่ด้วยเนาะมะเขือแล้วก็เนื้อไก่นะคะแนทเอาเนื้อไก่ทำด้วยจ้ะแกงเขียวหวานใส่มะเขือเปราะวันนี้ใช้เนื้อไก่นะคะไม่ได้ใช้อ่าส่วนน่องของไก่หรือว่าหน้าอกไก่เนาะจะเอาเนื้อไก่มาหั่นนะคะ เป็นตาน่ากินบ่ เดี๋ยวเราไปกินขนมจีนด้วยกันนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นผัดกะเพรานะคะเอาไว้ให้พ่อบ้านแล้วก็เด็กน้อยนะคะทาน หลังจากเขาเลิกโรงเรียนมาบางทีเขาก็หิวเนาะจ้ะเนี่ยก็เลยจะทำเยอะสักหน่อยเนาะเผื่อลูกกลับมาจากโรงเรียนตอนเย็นเขาหิวเขาก็จะได้มาตักทานนะคะ ของโปรดของ น้องฝนกับน้องทายแต่ว่าแกงเขียวหวานเนี่ยจะเป็นของโปรดของพ่อใหญ่กับน้องทายนะคะ น้องฝนจะชอบกะเพรา อ่าแกงเขียวหวานน้องฝนจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเคพี่น้อง แนทก็สบายดีด้วยจ้ะเพียงแค่ไม่ได้ทำคลิปยาวสักเท่าไหร่เนาะเพราะหลักๆแล้วแนทก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านนะคะเดี๋ยวมันจะ ทำให้เพื่อนๆเบื่อหน่ายเนาะกับชีวิตที่จำเจของแนทนะคะก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปยาวเท่าไหร่ก็จะเน้นลงคลิปช็อตแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆมากกว่าเนาะจ้ะแนทก็ได้บอกไปหลายๆครั้งแล้วเนาะว่าการเข้ามาอยู่ในวงการ YouTube ของแนทเนี่ยเพื่อต้องการพบปะเพื่อนๆผูกมิตรไมตรีดีๆเนาะจ้ะเวลา ว่างๆแนทก็อาจจะขึ้นไลฟ์สดทักทายบ้างแค่นั้นไม่ได้โฟกัสหรือว่าไม่ได้เน้นหลักกับการสร้างรายได้เนาะ มานะมามาจอยกันจอยกัน ผักนะคะผักอันนี้เน็ตชอบมากมากเลยแล้วก็มีกะหล่ำนะคะ บางคนบอกต้องลวกก่อน แต่เน็ตว่ากินดิบๆก็อร่อยอยู่นะ มันๆจริงๆ อร่อย อืม แซ่บ ทำเอง หนังไก่ อร่อย แซ่บ สามีโทรมา แกไปตีกอล์ฟอะไรพี่น้อง บอก สามีก็ถามดีดีแล้ว เธอกำลังกินอะไร กินข้าวเที่ยงแล้วเหรอ ทำอะไรกินวันนี้มาสิ ก็เลยบอกแก ฉันออกไปซื้อขนมจีนมา ฉันทำแกงเขียวหวานของโปรดเธอนั่นแหละ แต่ฉันเอาน้ำยาแกงเขียวหวานมากินกับขนมจีน เพื่อนบอกอ๋อ มานะคะ อร่อยอยู่ ฝีมือเราเอง ภูมิใจ ภูมิใจนำเสนอ ทำได้ฝีมือเจ้าของ ซื้อมาโลนึงขนมจีน ซื้อมาเผื่อเด็กหน่อย น้องทาย น้องฝนน่ะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกน้องทาย ถ้าน้องฝนจะกินส่วนมาก เพื่อนจะเอาไปทำตำซั่วตำซั่วขนมจีนกินกับแคบหมูน้องฝน หรือตำป่าอย่างเงี้ย แต่ถ้าให้มากินแบบนี้น้องฝนจะไม่ค่อย อ่ามักปันไดแต่น้องทายจะอันชอบอยู่นะคะ เราเลยทำไว้ให้เขานั่นแหละ ตอนเย็นเขามาหิวเขาจะได้มีอาหารทาน แน่จะทำเผื่อลูกไว้ตอนเย็นตลอดเลยจ้ะกับข้าว เพราะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขากลับมาแล้วเขาหิว เห็นพ่อใหญ่ว่าจะเพิ่มค่าอาหารกลางวันให้เขาอยู่ เพราะสังเกตดูลูกกลับมาแล้วลูกหิว เพื่อนเลยถาม อาหารกลางวันเธอ เอาเงินไปซื้อบ่พ่อบอกคือเธอส่งหิวกันแต่ เดี๋ยวหลังปีใหม่จะเพิ่มค่าอาหารกลางวันให้สันแต่ไปซื้อกินที่มันมีประโยชน์เด้อ อันส่วนน้องท่านี่โอเคอยู่น้องฝนเนี่ย บางเทื่อซื้ออาหารที่บ่เป็นประโยชน์บ่อิ่มท้องตอนเที่ยงไหมพี่น้อง จะไปซื้ออาหารแบบ ไก่จออย่างเงี้ย อืมหรือว่าเป็นอาหาร อาหารแบบเขาเรียกอะไรอะ หมาล่าจังสี่ไหมไม่มีข้าวเห็นไหมคือมีแต่กับเห็นไหมน้องฝนจะเป็นคนจังสี่ แต่น้องทายน่ะ จะซื้ออาหารกลางวันนี่ เป็นอาหารที่หนักอยู่ แต่น้องฝนนี่ห้าสิบห้าสิบ เพื่อนก็สิหิวตัวมัน น้องทายนี่จะเน้นข้าวอาหารหนัก แต่น้องฝนในบางมื้อก็จะกินอาหารเบาเป็นอาหารกลางวัน เพราะตอนเช้าเนี่ยจะตื่นมาทำให้เขากินทุกวันอยู่แล้ว พอตอนเที่ยงเขาก็เลยจะไม่ค่อยกินอาหารหนักน้องฝนแต่น้องทายนี่หนักทุกมื้อเช้าเที่ยงเย็น บางทีตอนเย็นก็ไม่ค่อยหนักหรอก จะกินอ่าของเบาๆขนมปังแซนด์วิชหรือว่าขนมปัง ผักแล้วก็มีไส้กรอกเป็นอาหารฝรั่ง แต่น้องฝนเนี่ยถ้าหากินเขาจะเป็นอาหารไทยไม่ค่อยอาหารฝรั่งเท่าไหร่นานเพื่อจะทานอาหารฝรั่งน้องฝนเป็นหัวมัน หัวมันฝรั่งอ่ะ แล้วก็มีแฮมมีอ่ามีชีสแล้วก็มีอย่างล่ะ ของเขามีแฮมมีชีส มีไก่จอนะคะ เป็นชุดแล้วก็มีมันฝรั่งตั้งนั่นแหละนานเทื่อน้องฝนจะกินตอนอาหารกลางอ่าหัวค่ำเนาะจ้ะดินเนอร์หั่นล่ะ เพื่อนมักอาหาร อาหารไทย แต่น้องไทยเนี่ยเมื่อก่อนไม่ชอบอาหารฝรั่ง แต่พอมาอยู่กับพ่อ เพิ่งค้นพบตัวตนเพิ่นว่า มักอาหาร อาฝรั่งนิดนึง บนนี่แต่ในว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์ละไปละน้องไทย แน่กับน้องฝนนี่พอๆกัน อาหารฝรั่งสี่สิบอาหารไทยหกสิบ ถึงให้ลองก็ชอบอาหารไทยมากกว่า วะ แซ่บจนกัดนิ้วยกขวาง ครับสุดท้ายก่อนลงคลิป จะได้ตัดคลิปยกคลิปยาวแล้ว อืมเอา